ก็สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านกันด้วยนะครับผมทั้ง Hunter หน้าเก่าและ Hunter หน้าใหม่นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าน้องอามามิยะมิเรอิกันนะครับผมว่าตัวมันน่าเปิดไหมน่าใช้ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันนะครับ โอเคครับผมนี่ก็มาอยู่ที่หน้าต่างของ skill ของตัวน้องแล้วนะครับผมน้องมิเรอิของเรานั่นเองสำหรับ skill หนึ่งนะครับผมแน่นอนว่าก็เป็นการโจมตีทั่วไปเนาะการโจมตีทั่วไปก็ก็มีปริมาณ damage อยู่สามขั้นเนาะอันนี้ก็คือมันจะตีสามทีนะครับผมปริมาณ damage ก็จะต่างไปนะครับผมโดยที่ขั้นแรกนะครับผมก็จะโจมตีอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับขั้นที่สองก็สองร้อยแปดสิบและขั้นที่สาม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของพลังโจมตี อ่ะอันนี้เป็น Core Attack นะครับผมก็จะปริมาณ damage อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหกจุดหกเจ็ด นะครับผม อ่ะมาที่ skill หนึ่งของเรานะครับผมปีกแห่งรัตติกานะครับผมก็จะทำ damage ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับผม อีกาฟ้าคะนองครับผม damage อยู่ที่ สองพันหกสิบหกจุดหกเจ็ด แต่ว่าอันนี้จริงๆ damage มันจะไม่เท่านะเพราะว่าไอ้ skill หนึ่งของผมอะผมไอ้นี่ไว้ก่อน up <laughs> up มากไปหนึ่งขั้นนะครับผม อ่ะอันนี้ก็เป็น คิว ที อี นะ เอาจริงๆตัวน้องอะผมมองว่า skill ที่มีประโยชน์คือเจ้า ulti แล้วก็เป็น skill support นะเพราะตัวน้องเอามาเป็น support ก็ได้แล้วก็มาถึง ulti กันนะครับผม ulti จะทำให้ติด buff สภาวะครอบงำนะครับผมสภาวะครอบงำอ่ะจะทำให้เรา reset cooldown ของ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองนะครับแล้วก็เมื่อโจมตีปกตินะครับจะทำให้ลด skill ของลด cooldown ของ skill หนึ่งและ skill สองด้วยนะแถมว่ายังปรับใช้เอฟเฟกต์ได้ super armor ด้วยแล้วก็ได้ damage มากที่ขึ้นด้วยนะเออก็คือตีแรงขึ้นด้วยถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่แต่ละดาวของตัวน้องมิเรอิกันนะครับผม สำหรับตัวน้องมิเรอินะครับผม ผมมองว่าที่ศูนย์ดาวเนี่ยเอาจริงตัวน้องสามารถเล่นได้นะแต่ว่าอย่างน้อยถ้าให้ดีน้อยสุดเลยคือหนึ่งดาวเนาะก็คือตัวเมื่อน้องหนึ่งดาวเนี่ยเออมันจะแบบทำให้เราใช้ ulti แล้วเนาะเราจะได้ทั้งอัตรา critical แล้วก็ damage critical มากขึ้นด้วยแถมว่าทำให้ตอนที่เรา skill หนึ่งอ่ะมันจะติด buff ความมืดมิดเนาะมันจะทำให้มีพลังโจมตีแล้วก็อัตรา critical ที่เพิ่มขึ้นด้วยเนาะ แต่ถ้าเกิดใครไม่สามารถหาถึงหนึ่งดาวได้หรือว่างบน้อยนะครับผมศูนย์ดาวเอาจริงมันเล่นได้นะเพราะว่ามันจะมี buff ที่ว่าถ้าเราได้พลังเวทเพิ่มเติมครับผมอันเนี้ยเราจะได้พลังโจมตีขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นทั้งอัญมณีแล้วก็ artifact อ่ะอันที่อันไหนที่เพิ่มพลังเวทเพิ่มเติมก็สามารถใส่ได้เนาะเพราะว่ามันจะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อพลังเวทเพิ่มเติมหนึ่งร้อยห้าสิบนะสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยอันเนี้ยถือว่าดีเลยเพราะฉะนั้นทั้ง อัญมณีแล้วก็ไอ้ตรงประดับก็ควรไปใส่อัพให้ตันเนาะถ้าเป็น artifact เนี่ยควรอัพให้ตันเลยเพราะว่าพลังโจมตีของน้องมิเล่ก็จะแรงขึ้นด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่สองดาวต่อดีกว่าเนาะสองดาวนะครับผมเมื่อเข้า stage นะครับผมจะฟื้นฟู power gauge สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คือแทบจะเหมือนเริ่มมาเอ่อตัวมิเรอินี่แทบจะใช้ ulti ได้อยู่แล้วนะเพราะว่า ถ้า ทำดีๆอ่ะผมว่า <laughs> น่าจะน่าจะได้นะเพราะว่ารวมกับอาวุธของตัวน้องด้วยเนาะ แล้วก็ เอ่อที่สามดาวเนาะสามดาวก็จะเป็นเมื่อโจมตีปกติหรือ Core Attack นะจะฟื้นฟูพลังเวทและ Power Gauge หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด cooldown ของ ulti ด้วยเนาะลดลงสองวิอันนี้ก็คือถ้าเราตีอ่ะ ulti เราก็จะยิ่งลด cooldown ลงนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาให้ดีจริงๆมันคือสามดาวเนาะแต่ว่าจะเอาเล่นได้ผมมองว่าแค่ดาวเดียวก็น่าจะถือว่าเล่นได้แล้วจริงๆไม่มีดาวก็ยังเล่นได้เลยนะสำหรับตัวมิเรอิแต่ว่าให้ดีจริงๆก็ควรจะเป็นสามดาวหรือว่าถ้าเกิดใครมีงบมากจริงๆก็เพราะฉะนั้นก็ต้องไปห้าดาวแล้วแหละเพราะว่าทุกตัวแหละครับผมมองว่ายิ่งห้าดาวก็ยิ่งเก่งเนาะอาจจะเรียกไงอาจจะเก่งไม่เท่ากันแต่ว่าแต่ละตัวมันก็เก่งที่ห้าดาวกันอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันต้องอัพให้ห้าดาว <laughs> ไอ้พวกเอฟเฟกต์พวกนี้มันถึงจะปลดมันที่สุดอะเนาะอาจจะแบ็กยุนโฮอ่าฮวังดงซูพวกนี้มันอาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับตัวใหม่ๆอ่ะแต่ว่าที่มันมีดาวมากขึ้นนะเนาะมันก็จะเก่งมากกว่าเดิมแน่นอนอ่ะเรามาดูที่สี่ดาวกันนะครับผมสี่ดาว damage ธาตุลมของอามามิยะก็คือจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสมาชิกธาตุลมในปาร์ตี้หนึ่งคนนะก็คือถ้าเราจัดทีมธาตุลมครบสามตัวเนี่ยตัวน้องก็จะแรงขึ้นแต่ว่าตัวธาตุลมตอนนี้ยังไม่ค่อยมีตัวอะไรน่าใช้เนาะเพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นก็ได้อ่ะมันมันก็ดีแต่ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายที่ห้าดาวนะครับผมก็คือปรับใช้เอฟเฟกต์สภาวะครอบงำนะครับผมก็คือ buff จาก ulti เนาะจะปรับเป็นห้วงทุกข์ของอีกาแล้วก็ห้วงทุกข์ของอีกาก็จะทำให้ skill หนึ่งและ skill สอง damage เพิ่มขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่าเป็น damage ที่แรงมากๆเรียกว่า ดีอ่ะเออถ้าเกิดสมมติว่าใครเอามาเล่นอ่ะผมเชื่อว่าตัวนี้เป็นตัว damage จ๋าๆอีกตัวหนึ่งเลยที่ดีมากๆแต่ข้อเสียแน่นอนว่าต้องเอาหน้าไปจุ่มนะต้องหลบ skill ให้ดีๆคือ skill เรามาไวก็จริงแต่ว่าตัวน้องจะค่อนข้างคล้ายๆกับเอ่อเจ้าชาแฮอินนะก็คือเอาหน้าไปจุ่มกับศัตรูฉะนั้นถ้าหลบไม่ดีเราก็อาจจะตายเองได้นะยิ่งแบบบอสหลังๆมาคือ damage มันแรงมากเราโดนตีทีเดียวอาจจะตายได้เลยก็อาจจะต้องหลบให้เก่งนิดนึงนะตัวผมเองเล่นยังไม่ค่อยดี <laughs> อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมมาทดสอบให้นะครับผมเจ้า damage ของอามามิยะนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเจ้าการลุกลาดแห่งแสงสว่างนะผมโหมดทั่วไปนะทั่วไปนะไม่ใช่ยากนะอันเนี้ยเออก็คือมันเป็นโหมดทั่วไปแล้วปกติผมจะใช้เป็นอเลเซียใช่ไหมอันนี้ก็ใช้เป็นน้องอามามิยะมิเรอิแทนนะครับผมก็เดี๋ยวมา test damage ให้ดูว่ามันแรงขนาดไหนอ่ะเริ่มก่อนผมก็ต้องเบรกเกาะก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยว <laughs> คือจริงๆมันตีเข้าแหละแต่ว่าถ้าเกิดเบรกเกาะได้มันก็จะดีกว่าเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราก็พยายามเบรกเกาะของไอ้เจ้ามอนไปก่อนนะ ฮึบ มันก็หายตัวเก่งจังเลย ไม่ อืมหายอีกแล้ว ถ้าเกิดเป็นเอ่อใช้เป็นอลิเซียนี่แช่ปุ๊บคราวนี้เราเหยียบเต็มที่นะ แต่ว่าด้วยความที่น้องอามามิยะมิเรอิเขามีแต่ damage เนาะเขาไม่มีแบบสถานะที่แบบแช่แข็งหรืออะไรเนาะ แล้วก็ต้องทำใจหน่อย <laughs> อ่าโอเค แปะ buff ปุ๊บ แล้วเราก็ คิว ที อี มาเป็นน้องอามามิยะ เราก็เปิด ulti ได้เลยเนาะ เพราะว่าด้วยเอฟเฟกต์ของ สอง ดาวใช่ไหมเมื่อกี้ที่ผมบอก แล้วก็รวมกับเจ้าอาวุธเนาะ มันก็เลยทำให้ตัวของเราสามารถ ulti ได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย โอเค มาถึงตัวที่สอง ตัวที่สองแน่นอนว่าเราก็ต้องเบรกมันก่อนเนาะ เออ เดี๋ยว <laughs> ไม่ไม่งั้น เอาโอ้โหชิบหายแล้วเบรกไม่ทัน โอเค เออ แต่ว่าอันนี้มันเป็นโหมดทั่วไปเนาะ มันไม่ได้แรงขนาดนั้น ถ้าเกิดสมมติว่าเราเริ่มตึงแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราก็ตีนิดหน่อย เปลี่ยน คิว ที อี แล้วเราก็แปะ buff หน่อยเนาะ อ่ะ เปิด buff มินยาบยองกู เออ แล้วก็ ulti เพิ่มปริมาณ damage เนาะ อ่ะ แล้วเราก็เอาน้องอามามิยะมาเก็บงานต่อเลยจ้า นี่ สำหรับการเล่นของน้องอามามิยะนะครับผม เอาจริงๆคือถ้าเราเปิด ulti แล้วเราพยายามใช้ skill หนึ่งก่อนนะ เพราะว่ามันจะได้แบบความมืดมิดมาเนี่ย แล้วถ้าเกิดได้ความมืดมิดมันก็จะทำให้ทั้งพลังโจมตีแล้วก็อัตรา critical เพิ่มขึ้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเล่นก็เปิดหนึ่งก่อนสองเนาะ อย่าวิ่งไปเปิดสองก่อน <laughs> เออ นี่เดี๋ยวผมลองไม่เบรกเกราะนะ เออ ก็ลองตีนี่ เรียกว่า damage มันแรงมากนะ ดูดิ นี่ขนาดไม่เบรกเกราะนะ มันฟันแบบถึงแม้ว่ามันได้ปริมาณ damage เพิ่มขึ้นจากที่ว่าเราชนะธาตุลมด้วยเนาะ เพราะว่าเจ้าด่านนี้มันทำให้ธาตุลมกับธาตุน้ำอ่ะสามารถแบบชนะธาตุแล้วอ่ะ เออ น้องอามามิยะก็จะตีแรงขึ้นด้วย แต่ว่าตัวน้องเองเอาจริง damage ก็ค่อนข้างแรงมากเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวถึงบอสแล้ว ถึงบอสแน่นอนว่าต้องตีเกาะก่อนนะ ตีเกาะเหลือง อ่ะ โอเคปุ๊บ เราก็เบรกเกาะเหลืองทิ้ง ชึบ ชึบ โอเค แล้วก็ คิว ที อี มา ปุ๊บ เปลี่ยนเป็นบยองกู แปะ buff ชึบ ปุ๊บ เปิด ulti เพิ่มปริมาณ damage เข้าไปอีก อือ โอเค เอาน้องอามามิยะมาต่อ ulti ไปเลย โอเค แล้วก็เปิดหนึ่งนะ เอา buff ความมืดมิด แล้วก็สองแน่นอนตีแรงขึ้นอยู่แล้ว เนี่ยดู damage มันแรงมากนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีเจ้าส่วน buff เหมือนของอาริเซียเนาะ ว่าที่ว่าสามารถแช่แข็งได้ เพราะมันเป็นธาตุลมเนาะ มันไม่ใช่ธาตุน้ำอ่ะ มันแช่แข็งไม่ได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่า damage มันแรงมากเนี่ย ดูดิ ฟันโห เลือดบอสคือจะตุยแล้วนะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราเบรกเกาะหน่อย เพราะว่ามันเปิดเกาะเหลืองนะ ไม่งั้นจะตีไม่เข้า โอเค เอาน้องอามามิยะมา ปิดงานจ้า เย่โอเค สำหรับการ test ของน้องอาเมมิยะน่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับผมผมมองว่าส่วนตัวตัวน้องเอามาเล่นได้แต่ว่ามันจะเล่นได้แค่ในด่านนี้แหละถ้าเกิดเอามาลงการลุกลานนะเพราะว่า ผมว่ามันเอาไปลงด่านสุดท้ายไม่ได้จริงๆนะ <laughs> เออผมยังไงผมก็ยังเชื่อว่าอาริเซียค่อนข้างดีกว่าเพราะว่าลบ buff ไฟได้เนาะอันนี้หมายถึงว่าสำหรับลงแค่การลุกลานแห่งแสงสว่างนะเพราะว่าด้วยความว่าอาริเซียมันสามารถลบ buff ไฟซึ่งเป็น buff ที่แบบ มันขัดได้อะเออมันเรียกไงอะมันมันต้องใช้อะน้องอามามิยะเอามาเรียกว่าไงอะทำ damage เพิ่มได้เพราะว่า skill support ของน้องอะ damage แรงมากคือผมอัพที่ขั้นเจ็ดแล้วก็ตัวน้องห้าดาวเนี่ย เอ่อปริมาณ damage มันขึ้นไป สี่พัน กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมเอามาใช้นี่คือแบบ มันมันดีนะแต่ว่า มัน ถ้าเอาไปใช้จริงๆสมมุติว่า damage เราไหวอ่ะมันสู้ไม่ได้อ่ะอันนี้คือ ขอ spoil ก่อนเลยนะครับก็คือในคลิปหน้าของวันอังคารเนาะเออก็คือผมขอลงเป็นเจ้าเอ่อเรียกว่า เป็น <laughs> ก็คือผมขอลงเป็นคลิป tier list แทนเนาะเพราะว่าจริงๆผมอะรู้ว่าตัวมันเพิ่งเข้ามาใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะว่าจัด tier list ได้เข้ามาแค่ตัวเดียวอะเออเราก็ไม่น่าจะจัด tier list เท่าไหร่แต่ว่าหลังจากอัปเดตแผ่นนี้เอาจริงๆอะเออ tier list แม่งควรเปลี่ยนมากเลยอะคือใครเข้ามาดู tier list อันที่แล้วอะผมว่าควรควรดูอันใหม่แล้วเพราะว่าตอนนี้ tier list ผมเชื่อได้เลยว่าเปลี่ยนแน่นอนหลังจากอัปเดตมาตัวที่ไม่มีประโยชน์หลายๆอย่างอะเออตอนนี้มันกลับมีประโยชน์มากเลยเว้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปต่อไปผมขอทำเป็น tier list แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับเจ้าตัวน้องอามามิยะมิเรอิถ้าเกิดใครคิดว่า damage ดี damage แรงอ่ะ ผมเชื่อ <laughs> ผมบอกเลยว่าเปิดทั้งแจ๋ว <laughs> ทั้งแจ๋วทั้งแรงผมบอกเลยว่าโคตรดีแต่ว่า ถ้าเกิดใครไม่มีงบก็อาจจะไปรอเจ้าตัวประธานโกกุนฮีก็ได้นะเพราะว่าอันนี้มันเป็นท่าแสงเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวของเอ่อโกกุนฮีจะเป็นแบบแนวไหนอาจจะเป็น fighter เหมือนฮาวองดงซูก็ได้นะผมคิดว่าตัวมันน่าจะเป็นทรงนั้นอะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดชอบก็ช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ไปแล้วจ้า bye จ้าคลิปอาจจะสั้นนิดนึงนะครับผมเพราะว่า <laughs> มันเป็นคลิปแบ่งจากคลิปที่แล้วเนาะ อี